เมื่อสองหนุ่มสุดเพี้ยนหลงเข้าไปติดอยู่ในโดมห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์และไม่สามารถออกได้จนกว่าเวลาจะครบ1 ปีสวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าไบโอโดมแล้วสองหนุ่มจะสร้างความปั่นป่วนให้กับเหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์มากมายแค่ไหนถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลยเริ่มเรื่องมาหนังก็บอกว่าโลกในทุกวันนี้สภาพอากาศเลวร้ายคล้ายจะมีมลพิษมากมายทำให้ธรรมชาติเสียหายยากต่อการอยู่อาศัยในอนาคตเหล่านักวิทยาศาสตร์และนายทุนจึงร่วมมือกันเพื่อสร้างห้องทดลองที่ปิดผนึกจากโลกภายนอกและสร้างระบบนิเวศของตัวเองขึ้นมาหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ดร.โนอาได้คัดเลือกผู้เชี่ยวชาญระดับหัวกะทิให้เข้ามาอยู่ในไบโอโดมที่ปิดตายเป็นเวลา1 ปีพร้อมกับเหล่าพืชพันธุ์และสัตว์น้อยใหญ่การทดลองนี้เป็นเหมือนกับความหวังของมวลมนุษยชาติหนังตัดมาเราก็จะได้เจอกับตัวแสบทั้งสองคนของเรื่องนี้มันมีชื่อว่าไอ้บัสกับไอ้ดอยสองหนุ่มสมองน้อยที่ไม่เคยจริงจังอะไรกับชีวิตวันนี้มันก็วางแผนเล่นละครตบตาแฟนสาวของมันทั้งสองคนสาวโมกับสาวเจนสองสาวที่รักในธรรมชาติก็พยายามมาลากตัวสองหนุ่มไปงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแต่ไอ้สองคนนี้มันก็ไม่สนใจพยายามเล่นละครตบตาแต่สุดท้ายสาวๆก็จับได้จึงงอนพวกมันแล้วก็ไปกันเองปล่อยให้สองหนุ่มนั้นนั่งกัดเล็บตีนตัวเองอยู่ที่บ้านตอนนั้นพวกเธอก็หมั่นไส้จึงโทรกลับไปแกล้งพวกมันบอกว่าฉันเจอหนุ่มหล่อแล้วก็ชวนฉันไปเที่ยวไอ้สองหนุ่มก็เกิดอาการหึงจึงรีบขับรถตามออกไปแต่พอตามมาถึงที่ที่สาวๆบอกก็พบว่ามันเป็นที่รกร้างเต็มไปด้วยกองขยะแต่ก็ไม่เป็นไรพวกกูเก็บขยะเล่นก็ได้เล่นจนพอใจพวกมันก็ขับรถกลับบ้านระหว่างทางไอ้ดอยก็เกิดปวดฉี่พวกมันเห็นป้ายของไบโอโดมก็นึกว่าเป็นห้างสรรพสินค้าไม่รอช้าเลี้ยวรถตรงเข้าไประหว่างนั้นเองเหล่านักวิทยาศาสตร์และผู้ลงทุนก็กำลังแถลงข่าวทำพิธีเปิดไบโอโดมที่เพิ่งสร้างเสร็จไอ้สองหนุ่มไม่รู้อะไรจอดรถแล้ววิ่งลงไปหาที่ยิงกระต่ายแต่ก็ถูกพี่ยามสุดโหดห้ามไว้บอกพวกมึงมาทำอะไรไปไกลๆเลยพวกปัญญาอ่อนบัตก็บอกดอยว่ามึงไปฉี่ข้างตึกเอาก็ได้แต่ไอ้ดอยพยายามฉี่ก็ฉี่ไม่ออกไอ้ดอยบอกว่ามันไม่มีน้ำไหลๆเหมือนโถส้วมฉันก็ฉี่ไม่ออกจะให้ทำยังไงไอ้บัตมันก็เลยจัดการจุดประทัดแล้วก็โยนข้ามกำแพงไปขณะที่เหล่านักวิทยาศาสตร์กำลังทำพิธีเปิดพวกเขาก็ตกใจนึกว่าโดนซุ่มโจมตีเหล่ารปภ.ก็วิ่งกันจ้าละวันไอ้บัตกับไอ้ดอยก็ได้โอกาสทางสะดวกแล้วพวกมันก็เลยเดินเข้าไปในตึกโดยที่พวกมันก็ยังนึกว่าที่นี่เป็นห้างสรรพสินค้าพวกมันไปเจอห้องน้ำตกก็เลยจัดการฉี่อัดน้ำตกมันซะเลยตอนนี้ทางด้านนอกก็เห็นแล้วว่ามันเป็นแค่ประทัดก็เลยดำเนินการขั้นต่อไปนั่นก็คือการส่งนักวิทยาศาสตร์เข้าไปอยู่ในโดมและแล้วประตูก็ปิดตายเวลานับถอยหลังก็เริ่มเดินพวกเขาต้องทำการทดลองในโดมนี้เป็นเวลา1 ปีโดยอาศัยระบบนิเวศของตัวเองเพียงอย่างเดียวพอเข้าไปด้านในโดมนักวิทยาศาสตร์ทั้ง5คนก็มาโบกมือให้กับเหล่านักข่าวแต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นไอ้ตัวแสบทั้งสองคนก็โผล่มาโบกมือ bye bye ด้วยนักข่าวก็ตกใจถามเฮ้ยไอ้สองคนนั้นมันเป็นใคร พอด็อกเตอร์โนอาหันไปเห็นก็รีบจับตัวมันทั้งสองคนกลับเข้าไป ตาแก่วิลเลียมนายทุนเจ้าของโครงการก็มาหลอกนักข่าวว่าทั้งสองคนนั้นก็เป็นคนของเราเอง หลังจากนั้นพวกเขาก็ทำการสืบประวัติของทั้งคู่ ก็ได้เห็นว่าประวัตินั้นยาวเป็นหางว่าวเรียกได้ว่าเป็นตัวป่วนกวนบาทาอยู่ที่ไหนบรรลัยที่นั่น อย่างไม่ทันไรมันก็ทำการม่อมิมีนักวิทยาศาสตร์สาวของเราซะแล้วดรโนอาที่เห็นว่ายังไงก็ไม่สามารถเปิดประตูให้ทั้งสองคนออกไปได้ เขาก็เลยทำการไปเกลี้ยกล่อมให้ไอ้บัสกับไอ้ดอยนั้นอยู่ต่อ โดยบอกว่าพวกนายจะกลายเป็นคนดัง เพราะว่าโครงการนี้ได้รับความสนใจจากคนข้างนอกเป็นจำนวนมากด็อกเตอร์ก็พามันไปส่งที่ห้องเก็บของแล้วก็บอกว่าต่อแต่นี้ไปพวกมึงนอนที่นี่ มีหมอนให้ใบมีผ้าห่มให้ผืน ตกกลางคืนก็ต้องฝืนนอนกันไป แต่ไอตัวป่วนทั้งสองคนก็นอนไม่หลับก็เลยชวนกันไปหาเตียงนุ่มๆนอนกันดีกว่า พวกมันก็แยกย้ายแอบเข้าไปในห้องของสาวๆ แล้วก็แอบแตะอังเธอจนพวกเธอนั้นตื่น วันต่อมาด็อกเตอร์ก็พามันทั้งสองคนไปแนะนำสถานที่แห่งนี้ บอกว่าต่อแต่นี้ไปที่นี่จะเป็นบ้านของนายเป็นเวลา1 ปี พวกนายต้องช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมพูดยังไม่ทันขาดคำหันไปมันจุดบุหรี่ดูซะแล้วด็อกเตอร์โนอาก็บอกว่าอะไรที่พวกนายเคยทำที่บ้านจะทำที่นี่ไม่ได้ ไอ้สองคนก็ไม่อยากอยู่แล้วอยากจะพังประตูออกไป แต่โอลิเวียนักพฤกษศาสตร์คนนี้ก็บอกว่าพวกนายออกไปไม่ได้หรอก ถ้าจะพังออกไปก็ต้องใช้รถถังมาวิ่งชนอย่างเดียว ไหนๆออกไม่ได้กูก็เริ่มป่วนมันซะเลย เล่นโหนเถาวัลย์ตีลังกาไม่เกรงใจอายุสมอง ไอ้ดอยนี่ดูเหมือนเขาจะไปถูกใจมิมินักวิทยาศาสตร์สาวสุดเซ็กซี่ ส่วนไอ้บัตนี่ก็พุ่งเป้าหลีไปที่ด็อกเตอร์เพตา วันต่อมาแฟนสาวของมันทั้งสองคน ก็เห็นข่าวที่ทั้งคู่ได้เข้าไปอยู่ในไบโอโดม พวกเธอก็รีบมาเยี่ยมพวกมัน ไอ้บัตไก่ดอยก็โม้ว่ามันนั้นเปลี่ยนไปแล้ว พวกเราสองคนต้องการจะช่วยโลกก็เลยอาสาเข้ามาอยู่ในนี้ พวกเธอก็เชื่อพวกมันแล้วก็สัญญาว่าจะรออยู่ด้านนอก ต่อมาตาแก่วิลเลียมนายทุนเจ้าของโครงการก็มาบอกไอ้บัตไก่ดอยว่าให้ทำตัวตามสบายเหมือนอยู่บ้าน เพราะว่าตอนนี้พวกนายก็เป็นส่วนหนึ่งของการทดลองเหมือนกัน ไปชี้โพงให้กระรอกแบบนี้ก็มีหวังได้ชิบหาย พวกมันก็จัดการเล่นใหญ่ใส่เต็มเหมือนตอนที่พวกมันอยู่ข้างนอก เล่นบังจี้จำเอาผลไม้ด็อกเตอร์มาปั่นบ้างละจนทำให้เหล่านักวิทยาศาสตร์ต้องปวดหัวกันเป็นแถบๆทางด้านสาวโมกับเจนที่ถูกทิ้งอยู่ด้านนอก ก็เริ่มมีหนุ่มเข้ามาขายขนมจีบให้บรรเทาความเหงา ทางด้านไอ้บัสไก่ดอยก็เพิ่มเลเวลความชิบหายมากขึ้นทุกวัน แต่ดูเหมือนที่ทั้งสองคนเข้ามาอยู่ในนี้จะเป็นผลดีกับอีตาวิลเลียมเจ้าของโครงการที่สามารถขายสินค้าในนามของทั้งคู่ได้เงินหลายบาท ผิดกับเหล่านักวิทยาศาสตร์ที่รำคาญพวกแม่งจะตายอยู่แล้ว จนถึงขั้นต้องขังมันไว้ในห้องตอนที่พวกเขากินข้าว แต่พวกมันก็หาทางหนีออกมาจากห้องจนได้ ทั้งคู่ปีนไปตามท่อแอร์และไปเจอกับห้องสารเคมี ก็ไปเอาถังแก๊สมาดมจนเมาปิ้นกันอยู่ในห้อง เสียงดังทำลายข้าวของจนเหล่าด็อกเตอร์นั้นมาเห็น คราวนี้ด็อกเตอร์โนอานั้นโกรธไอ้สองคนนี้มาก วันรุ่งขึ้นเขาก็เลยจัดการขั้นเด็ดขาด เนรเทศทั้งคู่ไปอยู่ในส่วนของทะเลทราย แล้วก็จัดการยกบันไดขึ้นไม่ให้มันกลับขึ้นมาได้ พวกมันก็ต้องทนร้อนทนหิวอยู่ในโดมทะเลทราย ไม่มีอะไรตกถึงท้องมาหลายวันแล้ว แต่แล้วก็ดูเหมือนสองสาวนักวิทยาศาสตร์สุดสวย จะเริ่มมีใจให้ทั้งคู่แล้วก็ไปขอร้องให้ด็อกเตอร์โนอาปล่อยตัวของทั้งสองคนนั้นขึ้นมาไม่งั้นมีหวังตายคาทะเลทรายเป็นแน่แน่วแต่โนอาก็บอกกูไม่สนจะตายก็ตายห่าไปเลย ตอนนั้นไอ้ทั้งสองคนก็หิวมากกำลังจะจับกิ้งก่าแดกแล้ว แต่แล้วทั้งคู่ก็บังเอิญไปเจอกับกุญแจที่ถูกเสียบคาไว้ ทั้งคู่ไขดูก็ปรากฏว่าสามารถออกไปด้านนอกได้ใครมันมาลืมกุญแจไว้ตรงนี้วะเนี่ยทั้งคู่ก็รีบไปโทรสั่งพิซซ่ามากินแต่ปรากฏว่าพนักงานที่มาส่งพิซซ่านั้นก็คือพ่อเลี้ยงของสาวโมนั่นเองเขาบอกกับบัตว่าตอนนี้สาวๆกำลังจะไปปาร์ตี้กับหนุ่มใหม่ที่ดูเหมือนจะเป็นพวกรักธรรมชาติไอ้สองหนุ่มเห็นว่าไม่ได้การแล้วพวกมันกำลังจะถูกแย่งแฟนไอ้บัตมันก็เลยคิดแผนการจะจัดงานปาร์ตี้ที่แจ๋วกว่าแล้วก็ชวนสาวๆมางานมันโทรไปบอกเพื่อนมันบอกมึงเตรียมเลยนะคืนนี้งานใหญ่พวกเราจะจัดปาร์ตี้ในไบโอโดมเพื่อนของมันก็จัดการทำใบปลิวแจกออกไปพอเหล่าวัยรุ่นเห็นก็พากันยกขโยงมาที่โดมคืนนั้นมันก็จัดเต็มแสงสีเสียงปาร์ตี้คอนเสิร์ตเหล่านักวิทยาศาสตร์ก็สงสัยแสงอะไรมันแยงตาพอเดินลงมาดูเท่านั้นแหละความบรรลัยอยู่เบื้องหน้าตอนนี้ระบบนิเวศภายในโดมเรียกได้ว่าแทบจะล่มสลายเหล่าวัยรุ่นเมาเหล้าเต้นเด้าๆกันเต็มงานแต่แล้วพอสาวเจนกับโมมาถึงงานก็ได้รู้ว่านี่มันไม่ใช่ปาร์ตี้ข้างนอกโดมแบบที่เธอเข้าใจแบบนี้มันทำลายความหวังของมวลมนุษยชาติชัดๆสองสาวรีบเข้าไปเพื่อจะฉาอีแฟนหนุ่มตัวแสบที่กำลังนั่งเสลียงแบกออกมานึกว่ามันเป็นหัวหน้าเผ่าด็อกเตอร์โนอาก็ได้แต่ยืนดูเพราะว่าเขาถูกใส่กุญแจมือไว้สองสาวก็มาด่าพวกมันว่านี่พวกนายทำอะไรเนี่ยพวกนายกำลังฆ่าสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในนี้แต่จะเลิกตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วเหล่าวัยรุ่นเต็มงานไปหมดตัดภาพมาวันรุ่งขึ้นทิ้งไว้แต่เศษซากความเสียหายขยะต่างๆถูกทิ้งไว้เต็มพื้นไปหมดสองสาวก็มาช่วยกันเก็บขยะแล้วก็บอกไอ้บัสกับไอ้ดอยว่าฉันไม่อยากเห็นหน้าพวกนายอีกพวกนายนี่มันไม่มีสมองคิดอะไรไม่เป็นสักอย่างต่อมาตาแก่วิลเลียมเจ้าของโครงการก็เข้ามาเขาโมโหมากด่าเหล่านักวิทยาศาสตร์ว่าปล่อยให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นได้ยังไงอีกทั้งตอนนี้ด็อกเตอร์โนอาก็หายตัวไปวิลเลียมบอกว่าทุกอย่างมันจบแล้วเตรียมตัวเก็บกระเป๋าแล้วออกไปจากที่นี่กันได้แต่แล้วตอนนั้นไอ้สองตัวแสบที่แอบดูอยู่ก็เกิดรู้สึกผิดขึ้นมาและคุยกันว่าพวกเราต้องแก้ไขสิ่งนี้ขณะที่นักวิทยาศาสตร์ที่เหลือกำลังจะออกจากโดมไอ้ดอยก็รีบไปปิดประตูแล้วก็ขอร้องให้พวกเขานั้นช่วยผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ด้วยความดื้อไอ้ดอยก็ไม่ยอมฟังจัดการล็อกประตูแล้วก็แดกลูกกุญแจลงไปต่อมาข่าวการยึดโดมหอยทั้งสองคนก็กลายเป็นข่าวดังทั้งคู่ที่มีไอเดียแปลกๆผิดมนุษย์มนารวมกับความสามารถของเหล่านักวิทยาศาสตร์ที่เหลืออยู่ช่วยกันประดิษฐ์สิ่งละอันพันละน้อยที่ช่วยฟื้นฟูสภาพแวดล้อมภายในโดมนั้นขึ้นทีละนิดวิลเลียมก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้ทั้งสองคนนั้นยอมแพ้และออกมาแม้จะเอาสาวๆมาช่วยเกลี้ยกล่อมแต่พวกมันก็ไม่ใจอ่อนตั้งหน้าตั้งตาฟื้นฟูสภาพแวดล้อมเวลาผ่านไประบบนิเวศภายในโดมก็ฟื้นฟูขึ้นถึง 48% ตอนนี้ทั่วโลกก็ต่างให้ความสนใจและเงินทองก็หลั่งไหลมาหาไอ้วิลเลียมเหล่านักวิทยาศาสตร์ก็มีความสุขและสนุกไปกับทั้งสองคนจนเริ่มทำอะไรบ้าๆฮาๆตามพวกมันเรียกได้ว่าพวกเขาสนุกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ใครจะรู้ว่าด็อกเตอร์โนอาที่หายตัวไปตอนนี้เขาแอบอยู่ในห้องทดลองกำลังผลิตระเบิดมะพร้าวและดูเหมือนจากด็อกเตอร์สติเฟื่องตอนนี้ก็จะกลายเป็นคนบ้าไปซะแล้วคืนวันสุดท้ายก่อนที่ประตูโดมจะกลับมาเปิดอีกครั้งตอนนี้สภาพแวดล้อมก็ฟื้นฟูกลับมาเกือบจะ 100% แต่พวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าด็อกเตอร์โนอาวางแผนจะระเบิดที่นี่คืนสุดท้ายก่อนที่พรุ่งนี้ทุกคนจะต้องออกไปด็อกเตอร์มิมิกับด็อกเตอร์เพตาก็มาถวายตัวให้กับสองหนุ่มแต่สองหนุ่มก็ต้องหักห้ามใจเพราะว่ามีแฟนสาวรออยู่ข้างนอกคืนนั้นสองหนุ่มได้ยินเสียงคนทำเพลงมาจากห้องใต้ดินก็เลยไปคลำกำแพงดูก็ได้เจอกับประตูลับพวกเขาปีนลงไปและได้เจอกับด็อกเตอร์โนอา ทั้งคู่ก็ดีใจที่เห็นว่าด็อกเตอร์นั้นยังไม่ตาย โนอาก็หลอกทั้งสองคนว่าเขากำลังจะวางพลุฉลอง พอพรุ่งนี้ประตูเปิดพลุพรุ่งนี้ก็จะถูกจุดขึ้น เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จ ไอ้บัตกับไอ้ดอยมันก็โง่เชื่อ แล้วก็ช่วยด็อกเตอร์เอาระเบิดมะพร้าวไปวางตามจุดต่างๆ แต่ด้วยความซนของมันไอ้บัตมันก็ได้โยนมะพร้าวเล่น จนเกิดระเบิดตุ้มสนั่นมันจึงรู้ว่านี่ไม่ใช่พลุมันก็รีบไปบอกทุกคนเพื่อที่จะหนีออกไปก่อนที่จะตายห่ากันหมด หน่วยสวาทก็พยายามจะทุบประตูแต่ก็ทำไม่สำเร็จ ไอ้บัตกับไอ้ดอยจึงตัดสินใจออกไปตามล่าตัวด็อกเตอร์โนอาเพื่อจะแย่งเอารีโมทจุดระเบิดมาจากเขา ทั้งคู่ช่วยกันฉุดกระชากลากถูเข้าคุกวงในใส่ตัวด็อกเตอร์ จนสุดท้ายไอ้ดอยได้จังหวะใช้หินปาหัวไอ้ด็อกเตอร์จนสลบ จนบัสสามารถหยิบรีโมทมาหยุดระเบิดไว้ได้ทันก่อนเวลาจะหมดเพียงนิดเดียวเส้นยาแดงผ่าตูด สุดท้ายพวกเขาและเหล่านักวิทยาศาสตร์ก็ออกมาจากโดมได้สำเร็จ และกลายเป็นฮีโร่ในการทดลองครั้งนี้ ก่อนจะจบเรื่องเราก็จะเห็นว่าไอ้บัสกับไอ้ดอยมาทำท่าจะไปแวะที่ใหม่ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไม่อยากจะคิดว่าพวกมันจะทำชิบหายได้ถึงไหน และหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องไบโอโดม ถ้าถามว่าได้อะไรจากหนังเรื่องนี้ ก็ต้องบอกว่าสาระไม่มีมีแต่ความปัญญาอ่อนล้วนๆซับไทยก็ไม่รู้มีหรือเปล่าไม่ต้องไปหาดูหรอกเสียเวลาชีวิตสำหรับภาพยนตร์เรื่องไบโอโดม ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 1996 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปเพียง 4.4 คะแนน และคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato ไปเพียง 4% เห็นไหมล่ะกูบอกแล้ว กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยละกันเนอะ แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
No no ne kya re kenta tani hame temi kere kai aro ne hang pu mi san to mi ho sa gao ri gan da do mi ho mi ho mi he sa tang mi kang sa tao ro hao mi rang re ke ta tang ro ha ka ra me ta ye tao sa be ke ta te ro ka me ka te ka ta ra ka.